ปี 1965 ถ้าคิดเป็นศักราชของเราก็พ.ศ. 2508 เป็นปีแรกที่ฮิปปี้เกิดขึ้นในอเมริกา หนุ่มสาวอเมริกันนี่กำลังวัยรุ่นมองว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยไม่ได้มีความสุขอะไรจริงเลยมีแต่แข่งขันกันรีบทำมาหากินจิตใจก็เครียดกระวนกระวายบริโภคมีทรัพย์สมบัติวัตถุเสพเยอะเหลือเกินไม่ได้เรื่อง ก็หมายความว่าย้อนทางกับพ่อแม่แล้วทีนี้ เขาไม่เอากับสังคมนี่เขาก็ชอบธรรมชาติอยู่กันตามธรรมชาตินี่แหละเกิดมาอย่างไรก็อยู่กันไปอย่างนั้น นะก็ อยู่กันสบายๆไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองนะก็ไปตั้งชุมชนฮิปปี้ อยู่กันไปก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ ไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทอง นุ่งผ้าก็นุ่งง่ายๆนะใช้เขาเกิดกางเกงยีนนี่คือยุคที่เริ่มต้นกางเกงยีนคือพวกฮิปปี้ เกิดขึ้นมานี่นะต้นตอของกางเกงยีน แล้วก็รองเท้าไม่ต้องไปใส่รองเท้าดีเสียสตังค์ยุ่งรองเท้ายางนะก็ใส่รองเท้ายาง แล้วก็ผมก็ไม่ต้องไปตัดไปแต่งมันยุ่งใช่ไหม ก็ปล่อยผมยาวเลยปล่อยผมยาวตามสบายตามธรรมชาติ แล้วก็เสื้อก็อาจจะเป็นพวกเสื้อยืดง่ายๆดี พวกนี้ก็อยู่กันง่ายๆก็เลยเรียกกันว่าพวกผมยาว รองเท้ายางกางเกงยีนว่ากันสมัยนั้นจะมีคำนี้ใครทันบ้างนะ อันนี้พวกฮิปปี้ ถ้าจะเติมอีกจำก็เติมเสื้อยืด ผมยาวรองเท้ายางกางเกงยีนและยังเสื้อยืดก็ยอมหมด พวกนี้ก็อยู่ง่ายๆอยู่กับหนึ่งธรรมชาตินะไปอยู่กับธรรมชาติ สองดนตรีพวกนี้มีความสุขมากว่าดนตรีก็เต็มที่ แล้วก็กัญชาทีนี้ก็กัญชามันมีความสุขดี ทำให้จิตใจมีความสุขนี่ต่อมาก็มียาเสพติดที่แรงขึ้นในยุคนั้นเนี่ยที่นิยมมากชื่อว่า LSD เดี๋ยวนี้ได้ยินมั้งเปล่า แล้วก็สมาธินะธรรมชาติดนตรีกัญชาสมาธิ พอถึงยุคฮิปปี้ตอนนี้แหละที่หนุ่มสาวอเมริกันนี่เริ่มสนใจสมาธิ สนใจสมาธิเพราะเป็นทางออกที่จะทำให้จิตใจสบายพวกพ่อแม่นี่ยุ่งอยู่กับเรื่องวัตถุพวกนี้เอาทางจิตใจ เมืองไทยเราสมัยนั้นน่ะตอนที่ฮิปปี้จะมาทำให้เกิดความสนใจสมาธิเนี่ย ก็ฝรั่งก็อย่างที่ว่าอยู่ในวัฒนธรรมแห่งการแข่งขัน นะแต่งตัวโก้ใส่สูท อะไรที่เราเรียกว่าชุดสากล จะทำงานอะไรต่ออะไรกันนักธุรกิจยิ่งใหญ่ เมืองไทยเราสมัยนั้นน่ะบ้านนอกกับกรุงเทพนี่ต่างกันมาก คนบ้านนอกนี่ โอกาสที่จะมากรุงเทพในชีวิตนี้ก็ไม่น้อย กรุงเทพก็เป็นเมืองสวรรค์ของคนไทย ในขณะที่เมืองอเมริกาก็เป็นเมืองสวรรค์ของคนกรุง คนกรุงเทพคนเมืองเนี่ยมองอเมริกาเป็นเมืองสวรรค์ เวลานั้นนี่เชิดชูฝรั่งเหลือเกินวัฒนธรรมของเรานี่คนไทยดูถูกมาก พวกเราได้มาเกิดไม่ทัน ตอนนั้นตัวผู้พูดเนี่ยได้เห็น ในระยะก่อนเกิดฮิปปี้ก็ในราวพ.ศ. 2508 ใช่ไหมเกิดฮิปปี้ ก่อนนั้นมาในราว 2500 เนี่ย ในกรุงเทพเนี่ยอย่าไปพูดนะคำว่าสมาธิ วิปัสสนา สมถะอะไรพวกนี้คล่ำคลือ ใครๆก็ดูถูกคำว่าสมาธินี่ไม่ได้นะคนไทยดูถูกมากโอ้ยอะไรกัน ถ้าพูดวิปัสสนายิ่งหนักเข้าไปอีก เขาบอกไอ้พวกนั่งเทียน <laughs> อะไรพวกนี้คล้ายๆว่านั่งวิปัสสนาแล้วมันก็วิปัสสนามันก็เพี้ยนแหละของคนไทยเวลานั้นมันก็เพี้ยนแหละวิปัสสนาไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์เนี่ยไอ้พวกข้างนอกเขาบอกพวกนี้นั่งเทียนอะไรเงี้ย คำพระคำอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาดูถูกคนไทยนี่เวลานั้นเขาเรียกว่ายุค scientism ยุคคลั่งวิทยาศาสตร์ จำศัพท์ไว้ด้วย scientism ฝรั่งก็เป็น ยุคที่คลั่งวิทยาศาสตร์อะไรๆต้องเป็นวิทยาศาสตร์ เมืองไทยนี่โอ้ย ความรู้โบราณเช่นการแพทย์หมอไทยนี่ไม่ได้เรื่อง ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ อะไรๆก็ไม่เป็นวิทยาศาสตร์อะไรดูถูกหมดพนักการแพทย์ไทยหมอไทยตอนนั้นโดนดูถูกไม่ใครมีใครจะใส่ อันนี้คนไทยเนี่ยไม่รู้จักเก็บรักษาข้อมูล พอหมอไทยหมอโบราณตายไป ก็เอาวิชาความรู้ไปด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแพทย์แผนไทยเนี่ยที่จริงขาดตอนไปมากมายหายไปเยอะแยะแล้วเพิ่งจะมาฟื้นฟูทีหลังพอฝรั่งสนใจก็เอาบ้าง คล้ายๆไม่ว่าอะไรหมดต้องฝรั่งสนใจก่อนไทยก็เอาบ้างสมาธิก็เช่นเดียวกันตอนนั้นเป็นอันว่าเรื่องไทยนี่ดูถูกหมดแล้วเรื่องพุทธศาสนาเรื่องสมาธิวิปัสสนาอะไรจะเอาไปพูดนะพูดไม่ได้ในกรุงเทพนี่เขาดูถูกคล่ำคลือ ล้าสมัย อะไรอะไรต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะ แล้วฝรั่งนี่คนไทยเชิดชูมากนิยม ฝรั่งสมัยนั้นไม่มีหรอกแต่งตัวแบบสมัยนี้ อยู่ในชุดสูทคนไทยเรียกชุดสากลใช่ไหมเราเรียกชุดสากล โดนมีท่าภาคภูมิอะไรเงี้ยนะ ก็ฝรั่งสมัยนั้นก็ไม่ได้มีมากอย่างสมัยนี้ เดินตามถนนในกรุงนะก็ภาคภูมิมากคนไทยนี่ แหมเห็นฝรั่งแล้วก็ถือเป็นคนที่ว่าต้องยำเกรงนับถือ เพราะนั้นอะไรต่ออะไรมาจากเมืองฝรั่งก็เป็นเรื่องของค่านิยมอย่างสูงทีเดียว เรื่องมันก็เป็นมาอย่างนี้เพราะนั้นตอนนั้นสมาธิในเมืองไทยเนี่ย มีอยู่บางสำนักแล้วมีผู้ใหญ่บางคนของเมืองไทยพยายามที่จะขยายเผยแพร่ออกไปแต่มันก็ไม่เข้ากับยุคสมัยยากอยู่แต่ก็ต้องนิยมชมชื่นท่านที่พยายามรักษาไว้เช่นหลวงปริญญาโยควิบูลย์เป็นต้นนะ หรืออย่างท่านพุทธทาสก็อยู่ในยุคนี้ เอาละ ทีนี้พอฮิปปี้เกิดขึ้นมาสมาธิเฟื่องฟูฟู่ฟ้าในเมืองฝรั่ง ปรากฏว่าต่อจากนั้นเด็กไทยคนไทยไปเรียนเมืองฝรั่งกลับมา พูดถึงสมาธิแบบนิยมชมชื่นด้วย ตอนนี้กระแสนิยมสมาธิในเมืองไทยเริ่มขึ้นแล้วนะ ชักพูดถึงสมาธิดีมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้มีสำนักปฏิบัติธรรมเลยแต่ไรคนกรุงเทพไปกันจังเลย คนเมืองคนสมัยนี้นิยมสมาธิมากกว่าชาวบ้านอีกใช่ไหมชาวบ้านเมืองไทยซะอีกไม่เอาเรื่อง ชาวบ้านไม่รู้เรื่อง นะสมาธิสมาธิอะไรปฏิบัติธรรม มันกลายเป็นตรงข้ามเพราะนั้นศึกษา สังคม ให้ดีรู้ธรรมะก็ให้รู้จักสังคมไปด้วย เรื่องมันเป็นมาอย่างนี้ ฉะนั้นให้เราเข้าใจความเป็นมาเป็นไปกระแสต่างๆแล้วก็อย่าไปติดกับความตื่นแต่ว่าต้องจับตัวสาระให้ได้ แล้วก็มาดูว่าตัวหลักธรรมที่แท้เป็นยังไงแม้แต่สมาธิเป็นต้นที่เขานิยมฟู่ฟ้ากันไปนั้น เราต้องดูด้วยว่ามันควรจะเห็นชอบด้วยหรือว่า มันถูกต้องแท้หรือเปล่ามันควรจะแก้ไขยังไงไหม มันเข้าระบบ องค์รวมศีลสมาธิปัญญาหรือเปล่าหรือเป็นสมาธิแยกส่วนอะไรไปนะ ไปกลายเป็นสมาธิแปลกแยกไปก็มี เอาละวันนี้ก็พูดได้เห็นว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นมายังไงสังคมฝรั่งเป็นมายังไงวัฒนธรรมของฝรั่งที่มันเปลี่ยนยุคสมัยของสังคมอเมริกันนั้นแล้วก็มันก็พาไปทั่วโลกด้วย เนี่ยให้เข้าใจไว้ แล้วก็เรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้จับจุดจับแง่อะไรต่ออะไรมามันเป็นเรื่องของการศึกษา นะเราก็จะได้คติว่าอย่างน้อยก็อย่าเอาแค่ตื่นเต้นตูมตามไปตามกระแส จับสาระจับหลักให้ได้แล้วรู้ว่ากระแสมันไปยังไงมายังไง ไม่ใช่ตื่นเต้นแต่ตื่นตัวได้ ตื่นตัวแล้วก็อย่าลืมตื่นรู้นะ รู้เข้าใจ แล้วก็มีสติ เพื่อจะนำปัญญานั้น มาพัฒนาแล้วก็เผยแพร่ให้ความรู้กันออกไป